Maybe if we take a pencil and then we make a face. <gasps> There's our monster. Whoa.
Whoa, indeed.
คำว่า A Monster Calls ของเข็มอะมันเป็นอะไรที่แบบเยียวยาจิตใจของเด็กคนหนึ่งอะค่ะ ทุกคนนะคะมี monster ของตัวเองเนาะแล้วก็เด็กเด็กทุกคนนะคะเข็มเข็มคิดว่าในชีวิตหนึ่งอะก็คงเคยสร้าง monster หรือว่าสัตว์ประหลาดอะให้ตัวเองอะอย่างน้อยอะมีหนึ่งตัวแน่ๆค่ะสำหรับเข็มอะเข็มเข็มมีตัวหนึ่งอะที่เข็มเรียกว่าเอ่อ Tears Eater อะค่ะคือมันมี concept ที่แบบค่อนข้างจะลึกอะแล้วก็มันช่วยเยียวยาจิตใจของของเข็มแล้วก็ของทุกๆคนได้ในตอนนี้เนาะ เข็มก็เลยอยากให้ทุกคนมามาลองดูผลงานเข็มนะคะ แล้วก็อยากให้ได้ไปเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าวาดนี่ใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ลง detail ทีละนิดทีละนิดนะคะ เข็มใช้สีกับปากกาไปกล่องหนึ่ง <laughs> ค่อยๆแต้มอะค่ะ ใช้เวลาเหมือนกัน
ส่งต่อความกล้าหาญ มอนสเตอร์จะนำทางไป
Come on.
Draw your courage Call a monster ชม สิบสาม ภาพมอนสเตอร์ จากฝีมือ สิบสาม ศิลปินของเมืองไทยได้ที่ ชั้น ห้า โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเป็นต้นไป และติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook มงคลเมเจอร์ และ Major Cineplex